มาข่าวเช้าช่วงนี้นะคะมาติดตามแนวทางการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันกันบ้างค่ะนายกรัฐมนตรีได้เตรียมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทั่วประเทศนะคะซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 8 มิถุนายนที่จะถึงนี้ด้วยนะคะด้านที่ประชุมคตช.ค่ะเห็นชอบให้บรรจุนโยบายโตไปไม่โกงไว้ในหลักสูตรการศึกษาด้วยค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือว่าคตช.มีมติเห็นชอบให้กระทรวงศึกษาธิการได้นำแนวทางนโยบายโตไปไม่โกงบรรจุเข้าเป็นหลักสูตรของสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการและในสังกัดกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นหลังจากที่นำร่องในสถานศึกษาสังกัดกรุงเทพมหานครแล้วได้ผลดีโดยจะมีการจัดอบรมครูและบุคลากรรองรับหลักสูตรดังกล่าวระยะแรกในวันที่ 29 ถึง 30 มิถุนายนนี้นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบให้ไทยเข้าร่วมเป็นสมาชิกแนวร่วมรัฐเปิดหรือ Open Government Partnership โดยหวังผลให้การจัดอันดับประเทศทุจริตของไทยดีขึ้นและให้เตรียมการใช้ระบบ e-bidding และ e-auction ในการประมูลหลังพบว่าไม่สามารถป้องกันการทุจริตได้โดยเฉพาะในการประมูลงานก่อสร้างต่างๆทำให้เกิดความเสียหายกว่า 50,000 ถึง 100,000 ล้านบาทแล้ว และในวันที่ 8 มิถุนายนนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลพร้อมกันทุกจังหวัดโดยจะเชิญคณะทูตานุทูตและตัวแทนองค์กรในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านทุจริตทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วย